เดินมาจะนั่งรถผ่าน ว่าจะมองมาที่ตอนนี้ว่า Black Staining เกิดหรือยัง ว้าย พอมองมาเห็นเลย เห็นวางอยู่บนตอรู้เลยว่าเป็น Hen of the Wood สวยมากเลยค่ะ อันนี้ต้องใช้วิธีงัดอันนี้แต่นี่สิ เดี๋ยวต้องตัดอันนี้ออกเพราะอันนี้เป็น อันนี้เป็น โอ้โห อันนี้เป็น ลืมลืมชื่อ เสียงคนพูดโทรศัพท์ เป็น Poison Ivy มันจะคันค่ะ ดอกยังอ่อนอยู่ดอกกลีบดอกยังเล็ก อีกห้าวันหรืออีกอาทิตย์หนึ่งนะ ดอกจะโตมาถึงตรงนี้เลยค่ะ โอ้ยดีใจมากเนี่ย จะงัดยังไง จะงัด ต้องงัดค่ะ เพราะว่าเห็ดดอกใหญ่ตัดไม่ได้ แล้วอยู่ติดตรงนี้ มันเอามีดแซะไม่ได้ งัดนะคะ งัด แตกแน่ๆเลยค่ะ ไม่ขยื่นด้วย โอ้โห วิไปโดน เห็นไหมคะ ไม่อยากให้ดอกเห็ดแตกให้ทำไงเนี่ย ไม่ได้อะ มันต้องใช้สองมืองัด แล้วมันตั้งโทรศัพท์ไม่ได้ด้วย ตอมันแค่นี้ค่ะ มันตั้งไม่ได้ โทรศัพท์จะหล่นเลย หาวิธีก่อนนะคะ เดี๋ยวลองตั้ง ลองตั้งสิ มันตั้งไม่ได้ค่ะ ถึงตั้งได้งัดโทรศัพท์ก็จะหงายหลัง ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยค่ะ ได้แล้ว ไหนลอง ลองงัดสิ โอ้ย ขอโทษนะคะ ไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ค่ะ เนี่ยมือไปโดน Poison Ivy แล้ว มีวิธีเดียว อย่างนี้ โอ้ย คอใหญ่ หนึ่งสองสามเกือบแล้วค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสอง อุ้ยนาน โอ้ย แล้วต้องใช้วิธีงัด คนมองค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ ดอกสวย โอ้โห ดอกสวยมากค่ะ นั่นน่ะ คนมอง ไม่รู้มองทำไม ได้เวลาผ่าเห็ด ไม่รู้ว่าดอกจะเน่าไหม เนี่ยดูตรงนี้เหมือนเป็นน้ำ เห็ดดอกสวยๆแล้ว ลอง ดูแล้วเห็ดไม่ใช่ดอกเดียวนะคะ นี่คือดอกหนึ่งเนี่ย โห ดูเศษ ดูค่ะ เศษดิน ดีแล้ว ดีแล้วที่ไปเก็บมา ไม่งั้นเห็ดเน่า มีแมลงไหม เกือบเน่าเห็นไหมคะเนี่ย นี่ตรงจุดนี้ ตัดออกไปเลย ดูเนื้อ ยังเป็นเห็ดอ่อน ตรงนี้ โอ้ เศษตอไม้ ทำไงดี นี่ค่ะ ถ้าไม่ผ่าเนี่ยจะไม่รู้ว่าเห็ดเริ่มแก่ เหมือนผ่าขนุน นี่ค่ะ วางไว้อย่างนี้ก่อน มันเป็น เป็นรูๆเหมือนแมลง แต่มันไม่ใช่แมลง นี่เศษไม้ค่ะ ใส่ถุงขยะ เดี๋ยวหยิบถุงขยะก่อนนะคะ วางไว้ตรงนี้ก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันโดนเศษดิน นี่ วางถุงขยะ หั่นลงถุงขยะเลย นี่ไม่ใช่แมลง มันเป็น ไม่รู้จะบอกยังไง มัน มันเป็นอย่างนี้เอง นี่ วางไว้บนจาน ต่อไปอันนี้สิ นี่ค่ะ โอ้ สะอาด นี่ ที่เขาขายในตลาดเนี่ย ตลาดฝรั่งเนี่ย ประมาณนี้ ประมาณนี้จริงๆนะคะ ที่ไปแวะดูอะ เกือบห้าเหรียญ ส่วนมากฝรั่งคงเอาไปทำซุป ซุปเห็ด ที่ใส่ครีม ใส่อะไร ทำไม่เป็นค่ะ ทำซุปไม่เป็น ทำแต่ซุปแบบซุปหน่อไม้เป็น ไม่ใช่หนอนนะ เศษเปลือกไม้ เนี่ยค่ะ นั่น โอ้ สะอาดดี นี่ก็เป็น มองเนี่ยเหมือนหนอนเนี่ยมันเป็นรู ไม่ใช่หนอน นั่น โอ้ สะอาดมาก นี่นะคะ เนี่ยแค่เนี้ย เชื่อไหมคะ แพงนะนี่ กินไม่ทัน เสียดายจังเลย ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ก็คงได้เก็บ Hen of the Wood หรือเห็ดไมทากิ ดอกโตๆสวยๆอีกหลายดอกค่ะ จนกว่าจะหมดฤดูของเขาในปีนี้ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ